โครงการการเผยแพร่องค์ความรู้และแสดงผลงานดีเด่นด้าน coding ประเภท Unplugged Coding ระดับประถมศึกษา ดำเนินการจัดการเรียนรู้โดย นางสาวธาริณี สุโคตร ครูโรงเรียนบ้านคำภูโคกก่อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ การจัดการเรียนการสอน วิทยาการคำนวณ มุ่งให้ผู้เรียน คิดเองได้ ทำเองเป็น สร้างสรรค์นวัตกรรม รู้เท่าทันเทคโนโลยี ในรูปแบบ Unplugged Coding ครูผู้สอนได้ทำการวิเคราะห์ สภาพบริบทของโรงเรียนและบริบทของท้องถิ่น วิเคราะห์ผู้เรียน ด้านความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เป็นการศึกษาความพร้อมของผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอน พบว่าผู้เรียนมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี และขาดทักษะกระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การลำดับความสำคัญในชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ตามความสามารถ จึงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Unplugged Coding เรื่องการเดินทางของฉันในวันหยุด โดยใช้เกมการศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ที่ครอบคลุมด้านพุทธพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัย โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ ขั้นนำ นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาในชีวิตประจำวัน ครูผู้สอนร่วมสรุปปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน และทำนายผลที่สามารถเกิดขึ้นได้
เราจะต้องเริ่มเรียน เออเริ่มทำอะไรก่อน ก่อนมาโรงเรียน รีบตื่นหกโมงแล้วมาทำอะไร ล้างหน้าแปรงฟันจากนั้นก็ต้อง อาบน้ำแล้วค่อยมา แต่งตัวบาง
ครูผู้สอนกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี นำโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ ซี โอ ดี อี ดอท โอ อาร์ จี นำเสนอการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน และการใช้สัญลักษณ์ จัดลำดับขั้นตอนการทำงาน เพื่อนำไปแก้ปัญหาอย่างง่าย จากนั้นสุ่มนักเรียนจากโปรแกรมสุ่ม WordWall ให้นักเรียนที่เป็นตัวแทนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตัวเอง
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย
ขั้นสอน นักเรียนแบ่งกลุ่ม โดยใช้เพลงประกอบท่าเต้น เพลงอยู่ที่ชายทะเล ในการแบ่งกลุ่ม คละนักเรียน เก่ง ปานกลาง อ่อน
อยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงไทย เที่ยวทะเลสุขใจ เชดเดเชดเชดเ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 ชดเดเชดเชดเดเดเด เธอรักฉันฉันก็รักเธอ เธอรักฉันฉันก็รักเธอ ลา ลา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 
นักเรียนสังเกตวิเคราะห์ภาพสื่อเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี ณ เขื่อนสิรินธร นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนเพื่อจับสลาก แบ่งสายการแข่งขันและเปิดภารกิจจากโปรแกรม WordWall นักเรียนระดมความคิดในการออกแบบขั้นตอนการเดินทางเพื่อไปถึงสิรินธรตามภารกิจที่แต่ละกลุ่มได้รับ ครูผู้สอนอธิบายกติกาการแข่งขันการเล่นเกมเมื่อฉันไปเที่ยวเขื่อนสิรินธร ในการแข่งขันแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนหนึ่งคน โดยผู้เดินเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ รับคำสั่งที่นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันออกแบบ เดินเส้นทางตามภารกิจที่ได้รับ สมาชิกภายในกลุ่ม เริ่มทำการเป่ายิงฉุบ ผู้ชนะจะเป็นผู้ออกคำสั่งในการเดินทีละก้าวตามที่นักเรียนได้ออกแบบไว้ ทีมที่ถึงจุดหมายก่อนถือเป็นผู้ชนะ ขั้นสรุป ผู้เรียนนำเสนอ อภิปราย เกี่ยวกับผลงานตามภารกิจที่ได้รับในหัวข้อเรื่อง เมื่อฉันไปเที่ยวสิรินธร เป็นการสรุปองค์ความรู้ สรุปการทำกิจกรรม เพื่อตรวจสอบความรู้ ความเข้าใจ ในการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ การแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ลำดับความสำคัญในชีวิตได้
การเดินทางของกลุ่มเราในวันนี้ ภารกิจคือ ต้องทำการซื้อซาลาเปาก่อนไปถึงเขื่อนสิรินธรค่ะ โดยใช้บัตรคำสั่งไปทั้งหมดหกครั้งค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ วางแผนอย่างเป็นระบบ และแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน จากภารกิจการเดินทางไปเที่ยวที่สิรินธร ซึ่งเป็นการเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านเกมการศึกษา Unplugged Coding มีการใช้การวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ใช้การวัดและประเมินผลที่หลากหลาย จากผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ปรากฏว่า ผู้เรียนมีองค์ความรู้เพิ่มขึ้น จากผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดศูนย์สอง อยู่ในการประเมินระดับดีมาก และความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ จากผู้ปกครองของนักเรียน และตัวนักเรียน ผลปรากฏว่า ผู้เรียนและนักเรียนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ การพัฒนาตนเองและเป็นแบบอย่างที่ดีด้านวิทยาการคำนวณ โดยมีการเผยแพร่ผลการจัดการเรียนรู้ Unplugged Coding เรื่องการเดินทางของฉันในวันหยุดให้กับคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนในกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษา สว่างวีระวงศ์หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนรู้นะคะ เริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนค่ะ การวิเคราะห์ผู้เรียนในด้านความรู้ประสบการณ์ ความสามารถนะคะ และด้านร่างกายสังคม
ครูผู้สอนเป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้ารับการอบรมวิทยาการคำนวณ coding เสาะแสวงหาความรู้เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ การจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณในรูปแบบ Unplugged Coding เป็นการส่งเสริมการพัฒนากระบวนการคิดของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มุ่งพัฒนาผู้เรียน คิดเองได้ ทำเองเป็น สร้างสรรค์นวัตกรรม รู้เท่าทันเทคโนโลยี